เออ นี่อากาศดีเว้ย บักเตี้ยบ่อยู่ มันบ่มาดอกมันนี่ ได้ต้มขาหมู กินแบบแซ่บเออ เออ
เออไอ้เฮ็ดหยัง กินคือหอมไปฮอดข้างบ้านแท้เฮ็ดหยังเฮ็ดกินเนี่ย กินมันลอยไปข้ามบ้านผมไปผมผมได้กินผมก็เลยย่างมาเบิ่งว่ามันเฮ็ดบ่เฮ็ดกับข้าวนะ
ได้ต้มขาหมู
บ่
อืมกินกับเบียร์นี่แหละ
คือเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
ฮะ
คือเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้
เฮ็ดไว้ให้ลูกให้เมียกินล่ะเนาะ
บ่
ถ้าเขาเขาบ่ทันเลิกงาน
อ๋อ
มาอย่างไหน
บ่ก็ย่างได้กินมันลอยไปบ้านผมบ่ได้ย่างมาเบิ่งบ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆกันนึงเนาะ
โอ้
มันได้กินแล้วผู้ใดเฮ็ดเครื่องข้าวต้มยำต้มหยังต้มหมูต้มหยังอะนะ
อืมมาอีกแล้วคุยเอ้ย
ยังก่อนนะ
ฮะ
นี่เป็นน้องก็เลยย่างมาเบิ่ง
เออ
เอากินกินกินผมไม่รบกวนน้องไอ้กินโทษครับ
นะ
กินเลยเลยตามสบายรถ ครับ
ต้มขาหมูเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไอ้ต้มเนื้อกินน้ำกันก็ได้ไอ้บ่ว่าหยัง
บ่บ่ยังว่าผมบ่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 ยากดอกไอ้บ่ยากดอกครับ
บ่ว่าหยังดอก
อุ้ยไอ้ ผมว่ารสชาติมัน ส่งจางๆเด้
โอ้มึงแบบนี้เลยบอกว่า
ส่งจางๆจางเด้นี่ไอ้ที่เบิ่งนี่
จ้างบ่ น้ำปลาว่าไอ้มันเหมือดพอดีทีละไอ้ก็เลยไอ้นี่
เอาสิใช่ไหมไอ้เดี๋ยวไปไอ้
มันก็เลยบ่ได้ใส่น้ำปลาหลาย
ไอ้ไปบ้านบ้านเนี่ยข้ามไปนี่ซอยหนึ่งเนี่ย ซอยเดียวเนี่ยน้ำปลามีอยู่ตั้งอยู่ในครัวเลยเด้อ อันยางไปเอาเลย
อยู่เฮือนมึงนะ
เออเออไปเอามาใส่ดูว่าปะผมว่ารสชาติมันมันได้ปะ
จ้างเนาะ
เนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ย มันได้ไอ้อีลิเสื้อผม
จ้างบ่
จางไปเอามา
เอาเดี๋ยวแล้วมึงถากูคราวหนึ่ง
เออถ่ายนั่งเดี๋ยวนั่งเฝ้าให้
เดี๋ยวไปเอาน้ำปลาให้
เออเออไป
อยู่ในครัวเฮือนมึงบ่
ในครัวในครัวหลังบ้านไม่ได้ล็อกเข้าไปเด้อ
เออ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 
ในครัวเด้อ เอายี่ห้อดีๆเลยนะ
หาคราวหนึ่งน้องหาคราวหนึ่ง
เออ ครับครับครับ
เออเออเออ
<laughs> หิว ปกติมันคือโง่แห้งกับสู ฮะ แดกเบียร์กับตัวแดก กับเขากับแก้มกับตัวแดกมันไปตัวเนาะโอ้ยโอ้ย อือหือ มาตัว เราจะมาหอกกับมัดพอดีตัว มีหอดเบียร์ฟรีผมเว้ย โง่แห้ง มึงเกิดเป็นคนเองเลยวะเนี่ย โอ้ย มีหอดเบียร์ฟรีเว้ย
หำ ไอ้ได้น้ำปลามาแล้ว ได้น้ำปลามาแล้วหำ นี่น้ำปลา
อืม
อู้ อู้มึงกินเหมือนเลยบ่ แทงบอกว่าจางว่ะ ฮะ เตี้ยมึงมาก่อน แทงบอกว่าจางมึงให้กูไปเอาน้ำปลามาเนี่ยมึงกินของกูจนเหมือนอ่ะ โอ้โหเบียร์กูก็เหมือน บักควายเอ้ยบักเตี้ยมึงเล่นกูอีกแล้ว